สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็แม่สามีให้มาเก็บหอมป่านะคะ หอมป่าที่แกปลูกไว้เนาะ การก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเก็บหอมป่าในวันนี้ เก็บเอาไว้ปลูกกินด้วยแล้วก็ปลูกด้วยนะคะ หอมป่าเนี่ยปลูกในช่วงเดือนกันยายนนะคะ นี่แม่สามีบอกว่าปีปีหน้าการก็เลยปีนี้นี่แหละ การก็เลยจะลองปลูกดูเนาะ ปลูกแล้วก็ให้มันหัวใหญ่ๆแบบนี้เนาะ เออ แล้วปีหน้าก็จะรอดูว่ามันเป็นยังไงนะ เพราะว่าเราเก็บหอมป่าธรรมชาติเนี่ยมาหลายปีแล้วเนาะ แล้วปีนี้มันค่อนข้างจะไม่ค่อยอวบเท่าไหร่กันก็ไม่ค่อยน่าจะฝนตกไม่เยอะเนาะ การก็นะ เออ ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะ ปีหน้าก็เลยว่าจะถอนแบบที่เราปลูกดูเนาะ โอเค แต่ว่าเราเอาไปตากไว้ก่อนเนาะ เดือนเก้าอ่ะ ถึงจะปลูกกัน นี่ค่ะ เพียบเลย ตรงนี้แล้วก็ตรงโน้นด้วย โอเค เพราะว่าของแกเนี่ย แกแบ่งไปไว้แล้ว อันที่เหลือแกให้เราถอนหมดเลยนะ อ่า โอเคเนาะ มาลุยกันเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นหอมป่าหมดเลยนะนี่ค่ะเพื่อน เดี๋ยวจะให้ อันนี้ท่าทางหัวจะใหญ่น่าดู โอ้โห อันนี้เหมือนหอมแดงเลย เอาไปกินใส่แทนหอมแดงได้เลยถอนโหดมากเลย นี่นะคะโอ้ต้นนี้มาด้วย ตรงนี้ไม่ขยะเยอะจังแกว่าทิ้งอะไรเนี่ยนี่นะคะโอ้โห อันนี้ใหญ่มากเลย เพื่อนเห็นนะ ใหญ่เท่านิ้วก้อยเลยอะเก็บหอมป่าหัวใหญ่ๆกันจ้า อาซาสกินะคะ จัดเต็มเลยค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก ถ้าเราจะไปดอง เดี๋ยวการลองไปดองดีกว่า ว่ามันจะคือไหม ดองแบบแต่หัวนะ เหมือนหลักเกียวอ่ะ ดู ใหญ่อ่ะ โอ้すごいね。これとても大きいだ。見て。ดูเพื่อน โคตรจะใหญ่เลยเนี่ย ใหญ่เท่าหอมแดงเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหม ชัดๆเลยหอมแดงใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนะ แต่ว่ามันไม่กลมเหมือนหอมแดงไง คล้ายๆหลักเกลียวนะ ตรงนู้นต่อ ให้มันเสร็จเรียบร้อยเลย อ๋อ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะ เพราะว่า อุ้มตะกร้าด้วย ถือตัวด้วย นี่ค่ะเพื่อน โอ้โห นี่ โอ้โห นี่ นี่ นี่มันคนละอย่างกับอันนั้นนะ หอมป่า ไม่เอาแค่นี้แหละ หัวมันจะใหญ่ แต่หอมเหมือนกัน โอ้โห นี่ ถูกใจใช่เลย แครอทตก yes ปลูก เก็บเกี่ยวแครอทตก เก็บเกี่ยวนะคะ กล้องมองเห็นป่ะ ไม่หมดแล้วเพื่อน นี่ เดี๋ยวเราเอาไปแยกในร่ม ใส่ตะกร้าไปก่อน เพื่อน ตะกร้าใหญ่ เอาตากไว้ก่อนนะเพื่อนหิวข้าวเดี๋ยวไปกินข้าวค่อย อันนี้เป็น ที่เราแกะออกแล้วนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะมาดองในนี้นะคะ รสชาติก็น่าจะคล้ายๆกระเทียม คล้ายๆเอ่อหลักเกียวนะคะ นี่รสชาตินะคะ แล้วก็ น้ำดองสำเร็จรูปแบบนี้ที่เขาดองผักแบบนี้นะคะ น้ำดองหรือเพื่อนๆจะทำเองก็ได้เนาะที่มีส่วนผสมของ น้ำส้มน้ำตาลนะคะ ผสมกันแต่ว่าการจะใช้แบบสำเร็จรูปนี่สำหรับดองผักนะคะ ใส่ไปเลยนะให้ท่วมเนาะ จะพอหรือเปล่า นี่หมดขวดพอดีค่ะ นี่ ปิดฝาไว้ค่ะ ดองไว้แบบ ตลอดเลยก็ได้นะคะ ดองไว้กินนะ อย่างหลักเกียวก็ดองเป็นปีอะค่ะ ก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะมาดอง นี่ค่ะอันนี้จะเอาไว้ปลูกนะคะ นี่มัดหนึ่ง เดี๋ยวเอาเชือกมามัดไว้ค่ะ เออ เออไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวจะเอาไป ไปกินค่ะ เอาไปใส่พวก แทนหอมแดงได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นลาบเป็น อาหารอีสานนะคะใส่ได้เลยค่ะนี่นะคะ ซอยหอมแดงใส่ใช้แทนได้เลยจ้า